สวัสดีจ้า สวัสดีวัยรุ่นสายปั่นกันทุกๆคนด้วยนะ อยู่กับชิเชนนะคะทุกคน อยู่ในช่อง Jane Me Two นั่นเองนะคะ ก็รอบนี้จัดเกม Big Bass Ball โอ้ย Big Bass Splash นั่นเองนะ Splash นะ Splash นะคะ S P L A S H นะคะทุกคน มาทุนมาที่ ห้าสิบ เค นะคะ กับอีกเศษหนึ่งร้อยสี่สิบ เปิดไว้ที่ bet หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ไม่รีรอขอใส่ไปเลยเต็ม speed นะคุณผู้ชม ทุนน้อย bet หนักนะคะ เจนจะเล่นวันนี้เจนจะเล่นแบบไม่ซื้อนะคะ ขอแบบว่า bet เองแล้วกัน เกมนี้ดีอยู่นะ feature เกมเยอะดีนะทุกคน ต่างๆนานานะ หลายรูปแบบนะ เพราะว่ามัน Big Base นะมันก็หลายเวอร์ชันนะทุกคน แล้วแต่ใครชอบเล่นแบบไหนก็เล่นได้เลยนะ <laughs> แต่วันนี้ขอรีวิว Splash ละกันนะคะ อ้าวลงหรือเปล่า scatter เนี่ย เชโดเข้ามาสวย เรียบร้อย ไม่ลง เฮ้ย โอ้โห มาทุกคน มาให้นะคะ มาให้ว่ะ มาต้องเหวี่ยง เหวี่ยงมาแล้วแหละ โอ้ฮะ สภาพ สภาพ โอ้โห ชิโร่เอ้ย แม่ง <laughs> คือไม่ต้องรู้เลยนะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง เออ เออโอ๊ย เข้า feature เหรอ นี่ โดนลุงมาหนึ่งทีมาดิ ยังไง อุ้ยนึกว่าจะเต็ม อืม นึกว่าจะเต็มจอนะรอบนี้ เชด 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 เชโด เรียบร้อยทุกคนมา อือหือ epic win นะคะ ผลพลอยได้จากการไม่ได้อะไรเลย เมื่อกี้ อือหือ ได้ต่อไม้เฉยนะ เมื่อกี้ได้ต่อไม้เฉย โอเคลุงมา คูณสิบถึงหรือเปล่า big win มาทุกคน ไม่ถึงเจนว่าแสนห้าก็น่าจะออกได้แล้วนะ มาเร็วขนาดนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่มาเร็วเคมเร็วมากเกมเนี้ย เอาดีๆ สี่หมุน เฮ้ย ทุนห้าหมื่นอะอ่ะโอเคลุงมา เหลือที่สามหมุนมีโอกาสลุ้นอยู่ สามหมุนสุดท้ายมีโอกาสลุ้นทุกคน ลุง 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 ลุงเช็ดดู สภาพ โหหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดสิบนะคะมันได้ว่ะ มาเร็วจัดเลยรอบนี้ทุกคนไม่เคยมาเร็วขนาดนี้นะ Big Bass Splash จัดให้ลงเร็วด้วยนะ scatter ลงเร็วมาก น่าจะมากับดวงโอ้โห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 สี่ตัวด้านบนโอ้โห มาไม่แสนเจ็ดขอขึ้นแสนแปดถ้าไม่ขึ้นก็คาไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> ปั่นนอกไหลๆนะคะ bet สามร้อยหกสิบทุกคนลด bet แล้วก็ปั่นต่อนะ บอกแล้วความโลภมันไม่เคยเข้าใครออกใครนะคะ เล่นแล้วไม่โลภไม่มีหรอก เจนี่แหละคนนึงนะคะ <laughs> ลมมากรับก่อยทุกคนโอเค ไม่น่าจะขึ้นแล้วนะสภาพอย่าไปมากกว่านี้เลยถ้าไปมากกว่านี้มันจะเตลิดนะคะก็ทุนมาที่ห้าหมื่นกำไรมาที่แสนสองนะเจนมาเร็วเข้มเร็วมากสี่นาทีรู้เรื่องทุกคน Big Bass Splash เข้ามาหนึ่งทีไม่ผิดหวังนะคะไปเจอกันใหม่เกมหน้าแล้วกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เจเชนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะอ๋อลืมบอกเลย อีกหนึ่งช่องเจเจนมีแจกนะคะสดสิบรางวัลนะหนึ่งร้อยพร้อมโอนนะคะ ใครอยากตามก็ไปตามกันได้นะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า